กลับมา ผูกใหม่ครับทีมงานทีมงานผูกใหม่ครับ โอ้โหแม่น อย่างแม่นน่ะ เตอร์หลบก่อนเตอร์เดี๋ยวพี่เขาชน โอ้โห โอ้โห ทีมนี้เก่งจริงครับทุกคนจริงเนี่ย ครบแล้ว
โอ้ยตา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 ย ก็สนุกสนานนะเพื่อนๆนะเด็กๆนะครับ งานกิจกรรมวันเด็กนะ
อันนี้ฝั่งนี้ก็ทีมทีมตัวเต็งผู้หญิง อีกนิดเดียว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  เอ ได้เล่นยัง อ่ามาเล่นเลยมาทีมจิ๋วเด็กจิ๋ว ทีมอนุบาลมาเลย เอาทีมอนุบาลมา อนุบาลมาเร็วมาทางนี้มาเข้าแถวทางนี้ มาเลยอนุบาล อนุบาลมาเลยเข้าแถวมาเลย
อนุบาลมานี่ลูกเออ
อ่าตัวเล็กๆมาเลยตัวเล็กตัวเล็กยังไม่ค่อยได้เล่น
ให้ลูกอนุบาลเอามา
เอาใหม่
เหยียบเลย อ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาชู เอา ปล่อยก่อนปล่อยเชือกปล่อยเชือกหมดเลยปล่อยเชือกหมดเลย ปล่อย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 
เอาหรือยัง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเคโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งเอา พอแล้วนับมาหนึ่งสองหนึ่งโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะแพ้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคหนึ่งสองสามไป ไปไปเฮ้ยเฮ้ย มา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 
โอ้สู้ไม่ได้เลยเว้ย
เจอนี่ อ้าวแปลขนมแปลขนมแปลขนมเนาะ ไปเลยแพ้ก็ไม่เอาเหมือนกันแพ้ก็ได้เหมือนกัน และทีมทีมที่ชนะเมื่อกี้นะครับ ทีมที่ชนะเมื่อกี้มาอีกรอบนึงครับ ทีมที่ชนะครับ ทีมที่ชนะมีสิทธิ์สู้อีกรอบหนึ่ง ทีมที่ชนะเมื่อกี้ครับมาอีกรอบนึงครับ หนึ่งสองหนึ่ง พร้อม หนึ่งสองหนึ่งเอ้าเอ้าเอ้า พร้อมยัง พร้อมยังเอาให้ชนะนะ ที่ที่โรงเรียนแพ้มาใช่ไหมเอาอันนี้เอาชนะนะ เอาแรงๆนะดึงแรงๆนะ เอาหนึ่งสองสาม พอพอพอ หนึ่งสองหนึ่ง ไหวแล้วไหวแล้วไหวไหม
นี่ก็เตรียม
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
ดูเดี๋ยวกับครูเต้นเป็นตัวอย่างเต้นตามครู
นะครับ เต็มระบบ
ทีมงานดีเจดูเลยครับทีมงานดีเจครับ ดูเลยครับอยากแกล้งน้องคนไหนจัดเลยครับ โอ้ ชิงเก้าอี้แบบมารยาทงาม เสื้อดำสู้ ไปรับขนมทั้งสองคนครับ
นะครับ เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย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 
โดนมือ โดนมือหลานเลย
เป็นงูฉกหลังเลยมั้ง